สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราจะมาทำใบพัดนะคะเพื่อนๆ ใบพัดตรงแขน ชายปลายแขนของเสื้อนะคะ ชายปลายแขนของเสื้อ เสื้อลายดอกกระดังงาของเรานะคะเพื่อนๆ เราก็จะมาทำ เราทำ เราทำกลีบตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็ไม่ตรงกลางๆนี้เราไม่ลงนะคะเพื่อนๆ เราก็มาเอาข้ามมาเอาตรง เอฟ สาม หลักนี้เลยนะคะ เอฟ สาม หลักนี้เลย แล้วก็โซ่สองนะคะเพื่อนๆ เขาก็จะออกมาอย่างนี้ค่ะ ออกมาอย่างนี้เลยนะคะ เราก็โซ่สองแล้วเราก็มาลงตรง V ที่เราทำ V ไว้เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ปลดสอง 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 เอาสี่หลักนะคะ แล้วก็โซ่สองนะคะ โซ่สองนี่คือรวมล็อกไหมเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ จะประมาณนี้ค่ะ ก็จะได้อย่างนี้เลยนะคะ ก็จะได้อย่างนี้เลย ถักไปอีก อีก นิ้วมือไม่สวยเหมือนคนอื่นเขานะคะเพื่อนๆ เพราะว่า มันหนาวมันแตกค่ะ ไม่ได้ไปทำอะไรหรอกแต่หนาว เราไม่ชอบเข้าร้านเสริมสวย ไม่ชอบไม่ได้ไปแต่งเล็บนะคะเพื่อนๆ เราก็จะ ทำเม็ดข้าวโพดแล้วก็โซ่สองเท่านั้นค่ะ เราก็จะไม่ห่างนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะเขาจะไม่ห่างเหมือนของคนอื่นเขานะคะ ของคนอื่นเขาจะทำชายห่างๆนะคะ อันนี้เรายังไม่ได้รีดค่ะ เขาก็เลยไม่ห่างเท่าไหร่นะคะ แต่เราไปรีดแล้วเขาก็จะ ถ้าเราไปรีดเขาก็จะเรียบเหมือนฝั่งนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยฝั่งนี้เรารีดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้เรารีดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เขาตอนนี้เราก็ยังอันนี้ยังไม่ได้รีดก็เลยยังไม่ได้ ยังไม่ค่อยห่าง ยังไม่ค่อยเนียบนะคะเพื่อนๆยังไม่ค่อยเรียบ เราก็ถักไปเรื่อยๆค่ะ ลายดอกกระดังงา บางทีดูเม็ดข้าวโพดเขาเล็กนะ เราก็ทำเท่ากันอยู่หรือว่าเป็นช่วงเล็กช่วงใหญ่ไม่รู้ ไหม Summer Soft ลิต้านะคะเพื่อนๆ เส้นสิบแปด สีชมพูเลดี้นะคะ ที่เราถักอยู่นี่คือสีชมพูเลดี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็เอามาถักได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นลายสีอื่นก็จะสวยเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ เสื้อถักลายนี้ไม่ไม่จำเป็นต้องใส่ซับนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาเป็นลายถี่ๆนะคะ เขาไม่ห่างนะคะเพื่อนๆ เขาไม่ห่างนะคะ ดูดูดูเราเอาแขนเข้าไป เขาก็จะไม่ห่างนะคะเพื่อนๆ เขาจะเป็นลายถี่ๆ ไม่ห่างนะคะ เราก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะ เอาสี่ ลงพันหัวเข็มลงสี่ครั้งนะคะ แล้วก็ปลดสองนะคะเพื่อนๆ ปลดสอง แล้วก็โซ่สองนะคะ เราก็มาพันหัวเข็มมาเอฟลงตรงนี้ เอฟลงตรงนี้ แล้วก็มาเอฟอีกลงตรงนี้นะคะ ตรงตรงทุกทุกช่องโซ่ค่ะ แล้วเราก็ข้ามมาตรงนี้เลยนะคะ ข้ามมาหา F นี้เลย แล้วก็โซ่สอง ค่ะ เราจะทำวนไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะมา เจอกันอีกทีคือเราจะไปรีดดูนะคะ เราจะไปรีดดูว่า สวยไหมคะ เดี๋ยวจะอัดวิดีโอลงให้เพื่อนๆชมนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมค่ะ